เคยสงสัยไหมคะว่า สัตว์ยักษ์ใหญ่ใต้มหาสมุทรที่ต้องขึ้นมาหายใจ ตลอดเวลาอย่างปลาวาฬเนี่ย มันจะนอนหลับได้ยังไงกัน ก็ในเมื่อมันต้องอยู่ใต้น้ำ ถ้าหลับลึกเหมือนคน ก็มีสิทธิ์จมน้ำตายสูงมากใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราจะมาไขความลับสุดมหัศจรรย์ของการนอนที่ไม่เหมือนใครของพวกมัน และทำไมเรื่องนี้ถึงสอนอะไรเราได้มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ คำเตือน เนื้อหาและเสียงในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เป็นหลัก ทางผู้จัดทำมุ่งหวังให้เป็นไปเพื่อความบันเทิง และเสริมความรู้แก่ผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เรามาเริ่มกันเลยกับตอน มหัศจรรย์การนอนของปลาวาฬ หลับครึ่งสมอง อยู่รอดในมหาสมุทรได้ยังไง เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ปัญหาใหญ่สุดๆของปลาวาฬเลยก็คือ พวกมันไม่ใช่ปลา แต่มันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เหมือนเราๆนี่แหละค่ะ ที่ต้องหายใจด้วยปอด ซึ่งหมายความว่าต้องขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อรับอากาศ แล้วถ้าต้องขึ้นมาหายใจแบบนี้ตลอดเวลา แล้วมันจะนอนหลับได้ยังไงกันล่ะ นี่แหละคือจุดที่ธรรมชาติโชว์ความสุดยอดของวิวัฒนาการ ปลาวาฬพวกมันไม่ได้นอนหลับเหมือนเรานะคะ คือมันไม่มีการสลบสลาย หลับลึกแบบไม่รู้เรื่อง เหมือนที่เรานอนกรนอยู่บนเตียงนุ่มๆของเราหรอกค่ะ พวกมันมีเทคนิคการนอนที่เรียกว่า การนอนหลับครึ่งซีกสมอง หรือในภาษาอังกฤษเก๋ๆว่า Unihemispheric Slow Wave Sleep U S W S ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วมันโคตรง่ายเลยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ เวลาที่เราทำงาน multitasking คือทำหลายอย่างพร้อมกัน เช่น คุยโทรศัพท์ไปพิมพ์งานไปสมอง เราก็ไม่ได้ปิดไปเลยทั้งสองซีกใช่ไหมคะ ปลาวาฬก็คล้ายๆกัน แต่ระดับ advance กว่านั้นเยอะ พวกมันสามารถให้สมองซีกหนึ่งหลับลึก พักผ่อนเต็มที่ ในขณะที่สมองอีกซีกหนึ่งยังคงตื่นตัวอยู่บ้าง แล้วสมองซีกที่ตื่นตัวอยู่บ้าง มันทำอะไรนะเหรอคะ มันมีหน้าที่สำคัญมากๆเลยค่ะ หนึ่ง คุมการหายใจ อย่างที่บอกว่า ปลาวาฬต้องตั้งใจขึ้นมาหายใจ ไม่ใช่หายใจอัตโนมัติเหมือนคน ดังนั้น สมองซีกที่ตื่นตัวจะคอยควบคุมให้พวกมันขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำได้เป็นระยะระยะ เพื่อไม่ให้ขาดอากาศสองระแวดระวังภัย มหาสมุทรมันกว้างใหญ่ และอันตรายนะคะ สมองซีกที่ตื่นตัวจะคอยตรวจจับอันตรายจากนักล่าอย่างฉลาม หรือวาฬเพชฌฆาต รวมถึงคอยนำทาง และรักษาสมดุลร่างกายให้ไม่ชนกับอะไรใต้น้ำด้วย สาม รักษาอุณหภูมิร่างกาย อุณหภูมิใต้น้ำค่อนข้างเย็น สมองซีกที่ทำงานอยู่ ก็ช่วยควบคุมฟังก์ชัน Vital Sign อื่นๆด้วยค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ เหมือนมีสมองสองก้อนที่ทำงานสลับกันไปมา พอซีกหนึ่งพักผ่อนเต็มที่อีก ซีกก็จะสลับมาทำงานแทน ทำให้พวกมันได้พักผ่อน โดยที่ไม่ต้องกลัวจมน้ำตาย หรือถูกโจมตีเลย แต่เดี๋ยวก่อน แค่นอนครึ่งสมองก็ยังไม่พอ พวกมันยังมีท่าไม้ตาย ในการนอนที่โคตรจะแปลกอีกด้วยนะ ลองนึกภาพปลาวาฬสเปิร์ม ยักษ์ใหญ่ตัวเป็นสิบสิบเมตร ลอยตัว นิ่ง ๆ ตั้งฉากกับผิวน้ำเหมือนท่อนซุงขนาดยักษ์ อยู่ในแนวตั้งเป๊ะๆในมหาสมุทร นี่แหละค่ะ คือท่าประจำของมัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า locking หรือการลอยเหมือนท่อนไม้ พวกมันจะลอยนิ่ง ๆ อยู่แบบนั้น บางทีก็รวมกลุ่มกันลอยพร้อมกันทั้งฝูง จนบางครั้งเรือที่แล่นผ่านมาก็มองไม่เห็น หรือคิดว่าเป็นท่อนไม้จริง ๆ เลยด้วยซ้ำ นี่คือช่วงที่พวกมันได้หลับลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ ส่วนวาฬและโลมาพันธุ์อื่น ๆ ที่ตัวเล็กกว่า ก็อาจจะนอนโดยการว่ายน้ำช้า ๆ เป็นวงกลม หรือลอยตัวนิ่ง ๆ ใต้ผิวน้ำในระยะตื้น ๆ ที่ปลอดภัย ซึ่งก็ยังคงเป็นการนอนแบบครึ่งซีกสมองอยู่ดีค่ะ แล้วลูกปลาวาฬล่ะ อันนี้ยิ่งน่าสงสารไปอีกค่ะ ลูกปลาวาฬที่เพิ่งเกิดใหม่เนี่ย แทบจะไม่ได้หลับเลย เป็นเวลาหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือนแรกของชีวิตเลยนะคะ เพราะอะไรนะเหรอคะ เพราะพวกมันต้องว่ายน้ำตามแม่ตลอดเวลา เพื่อดูดนมและป้องกันตัวเองจากอันตราย แล้วก็ต้องขึ้นมาหายใจบ่อยกว่า ตัวเต็มวัยมากๆ ทำให้ทั้งแม่ปลาวาฬและลูกปลาวาฬแทบไม่ได้พักผ่อนกันเลยในช่วงแรก คล้ายๆกับคุณแม่มือใหม่ที่ต้องตื่นมาดูลูกตลอดทั้งคืนนั่นแหละค่ะ แต่อันนี้คืออยู่กลางมหาสมุทร สรุปแล้วการนอนหลับของปลาวาฬไม่ใช่แค่เรื่องการพักผ่อนธรรมดา แต่มันคือสุดยอดวิวัฒนาการที่ทำให้สัตว์ยักษ์ใหญ่เหล่านี้อยู่รอดในมหาสมุทรที่โหดร้ายได้จริง ๆ ค่ะ ครั้งหน้าถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก จนอยากจะนอนยาวๆสักสามวัน ลองจินตนาการถึงปลาวาฬที่ต้องนอนหลับแบบครึ่งครึ่งกลางๆ แถมต้องคอยระแวงภัยตลอดชีวิตดูสิคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าการได้นอนเต็มตาบนเตียงนุ่มๆของเรามันคือ สวรรค์แค่ไหน คุณเคยเจอสัตว์อะไรที่นอนหลับได้แปลกประหลาดกว่านี้อีกไหมคะ หรือมีเรื่องอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกใต้น้ำ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆตอนต่อไปค่ะ